ผมจำเป็นต้องออกมาพูด ผมจำเป็นต้องออกมา ทำให้คนเหล่านี้ ที่กำลังจินตนาการใช้วาทกรรม กับบริหารงานของท่านนายก อุ๊งอิ๊ง ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยนายกอุ๊งอิ๊งบริหารประเทศเนี่ย สิ่งที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์มันก็เห็นกันชัดเจนละ 10,000 บาทที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เห็นกันได้ชัดจับต้องได้แบบเป็นรูปธรรม แต่สิ่งที่ ไอ้แกนนำบางคนอดีตแกนนำบางคน ออกมาพูดเรื่อง เกาะกูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีแต่จินตนาการมีแต่เพ้อแต่ฝัน แล้วก็มีแต่อคติ ที่ ออกมาพูด ออกมาใส่ความให้กับประชาชนได้ฟัง แต่ประชาชนเขาก็ไม่ค่อยฟังหรอก เพราะว่าอีกคนหนึ่งทำงาน แค่เดือนเดียว ประชาชนได้ประโยชน์เลย เกือบทั่วทั้งประเทศนะตอนนี้เกือบทั่วทั้งประเทศ ก็คือเงิน 10,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่อีกคนหนึ่งนะที่เป็นอดีตแกนนำก็ใส่ร้ายป้ายสีอย่างเดียวใช้วาทกรรมอย่างเดียว วันนี้เนี่ย ผมอยากจะฝากไปถึงอดีตแกนนำ ถ้าคุณจะพูดถ้าคุณจะทำให้มันมีประสิทธิภาพและจับต้องได้แบบเป็นรูปธรรมวันนี้หน้าที่ของคุณเนี่ยนะ ทำเรื่องของพรบนิรโทษกรรมเรื่องของตัวเองก่อน เรื่องของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบก่อนเพราะว่าคุณเป็นแกนนำนำพาพี่น้องออกไป ท้องถนนแล้วประชาชนถูกคดีความติดคุกติดตารางและบาดเจ็บล้มตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ประชาชนรออยู่ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนวันนี้ถ้าคุณรักประชาชนจริงแกนนำอดีตแกนนำถ้าคุณรักประชาชนจริงคุณช่วยผลักดันพรบนิรโทษกรรม ออกมาเพื่อบังคับใช้กับประชาชนให้ประชาชนได้ประโยชน์หน่อยได้ไหม ล้างคดีความให้เขาหน่อยได้ไหม เอาเขาออกมาจากคุกหน่อยได้ไหม แล้วเยียวยาพวกเขา ให้ได้รับประโยชน์หน่อยได้ไหมคนที่โดนคดีความเรื่องเกี่ยวข้องกับทางการเมืองทั้งหมด เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรอกเขาก็ไปตามแกนนำ เรื่องเก่าคุณยังไม่เคลียร์คุณจะเอาเรื่องใหม่ มาชวนพี่น้องออกไปอีกฉะนั้นอย่าเพ้อฝันอย่าจินตนาการ เอาเรื่องที่คุณสร้างขึ้นไว้เนี่ยจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนสนธิเช่นเดียวกันประกาศบอกว่าจะเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน สนธิทำอะไรไว้บ้างครับ ช่วงปี54ปี49สนธิไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิทำให้ เสียหาย หลายเลยล่ะมากเลยล่ะและไป ยึดทำเนียบรัฐบาล เสียภาพพจน์ของประเทศชาติ แทบจะขายขี้หน้าเอาพูดกันตรงๆน้ำมือของสนธิทั้งสิ้น ตั้งแต่ท่านนายกทักษิณ ออกจากประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีกว่า ผมเห็นแล้วว่าสนธิไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับบ้านนี้เมืองนี้แม้แต่น้อย ประกาศตัวเองว่าจะเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน ได้ทำหน้าที่ยามสมบูรณ์หรือยังสนธิ ได้ทำหน้าที่ยามที่ตัวเองอยากจะเป็นเนี่ยมันสมบูรณ์หรือยัง แล้วถ้ารุ่นสนธิเนี่ยมันเจ๋งมันแจ๋ว มันมีประสิทธิภาพที่ดี ประเทศชาติคงไม่เสียหาย ประเทศชาติคงจะเจริญไปมากกว่านี้แม้แต่เรื่องคดีของตัวเอง ในยุคของคสช.เนี่ย อำนาจมาจากปลายกระบอกปืนเนี่ยสนธิทำไมไม่ให้คสช.เนี่ย ไปติดตามไอ้คนที่มันลอบยิงสนธิมาดำเนินคดีนี่อุ๊งอิ๊งเขาไม่ใช่นักเลง อุ๊งอิ๊งเขาเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องปากเรื่องของท้อง เรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แล้วสนธิเนี่ยมาอคติได้ยังไง แกนนำอดีตแกนนำมาอคติกับ คนรุ่นใหม่ได้อย่างไรฉะนั้นก่อนที่พวกคุณเนี่ย จะไปอคติ กับคนรุ่นใหม่ คุณต้องมองย้อนกลับไปในตัวคุณก่อนที่ตัวคุณก่อนว่าพวกคุณได้สร้างคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศนี้บ้างฝากไปเตือนสติตัวเองด้วย